ข่าวด่วนครับทุกคน
ทำแฟนคลับซึ้งไปตามๆกันเลยนะครับสำหรับทางด้านพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์นะครับล่าสุดครับทางด้านพ่อกานต์ชัยเนี่ยก็ได้โพสต์ผ่านแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองนะครับโดยโพสต์รูปรูปนี้เลยครับทุกคนตอนนั้นเนี่ยน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับเพิ่งมาเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงใหม่ๆนะครับพ่อกานต์ชัยก็เขียนข้อความเอาไว้บอกว่าคนส่วนมากพอโบยบินได้ก็จะลืมกำพืชรากเหง้าของตัวเองแต่สำหรับอีหลาอุ๋งอิ๋งจากวันนั้นจนถึงวันนี้อีหลายังเป็นเด็กน้อยอยู่คือเก่านะครับให้อีหลารักษาไว้นานๆเด้อลูกพ่อจะอยู่เคียงข้างลูกตลอดไปสู้ๆกำลังใจมีให้ลูกเสมอนะครับนี่คือข้อความครับทุกคนที่พ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์นะครับได้มีการโพสต์เอาไว้บนแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองครับทุกคนทำเอาแฟนคลับครับเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับบางคนเนี่ยก็บอกว่านี่แหละนะครับทุกคนเหตุผลที่รักน้องเพราะว่าน้องเนี่ยยังเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลาย
อุ๋งอิ๋งไม่คิดว่าตัวเองดังมาจากไหนนะครับ เพราะว่าน้องเนี่ยมีจุดประสงค์เดียวนั่นก็คือมาหาเลี้ยงดูครอบครัวเท่านั้นเองเลยครับ นี่คือสิ่งที่มัดใจแฟนคลับครับทุกคน เพราะว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องทำตัวสวนกับความดังของตัวเองเหลือเกินนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าน้องไม่ว่าจะเวลาผ่านไปขนาดไหน ไม่ว่าจะมีชื่อเสียงขนาดไหน อุ๋งอิ๋งก็ยังใช้ชีวิตบ้านๆติดดินครับ เมื่อวานนี้ครับทุกคนก็แต่งตัวธรรมดาใส่หมวกชาวนาร้องเพลงนะครับที่บ้านของตัวเองนั่นเอง นี่คือสิ่งที่เด็กผู้หญิงคนนี้เป็นมาโดยตลอดนะครับ และอุ้มอิ้มข่าวกระแสครับทุกคนต้องบอกเลยว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ใจแฟนคลับไปเต็มๆครับ ถ้าน้องยังคงความเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แฟนคลับ เอฟ ซี ครับทุกคนก็คอมเมนต์กันอย่างไม่หยุดกันเลยทีเดียวนะครับ บางคนก็บอกว่าเหมือนเดิมครับ น้องไม่หลงไหลในความดังนะครับ น้องเนี่ยเป็นคนที่นะครับทำตัวน้ำไม่เต็มแก้ว แล้วก็ยังเสมอต้นเสมอปลายนะครับ ไม่หลงไหลในตัวเอง แม้ว่าเวลาจะผ่านไปแค่ไหนนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็โอ้โหเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับอ่าทุกคนครับต้องบอกว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่ก้าวเข้าไปอยู่วันแรกนะครับ จนถึงวันนี้เราก็ยังเห็นอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับทุกคนในการวางตัวต่างๆครับน้องก็ยังเสมอต้นเสมอปลาย แต่สิ่งที่เห็นน้องเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือเสียงดีขึ้นนะครับมีความพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นนะครับในงานแวดวงการบันเทิงนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับในงานร้องเพลงต่างๆเนี่ยอุ๋งอิ๋งพัฒนาตัวเองได้ดีมากๆจากวันแรกนะครับน้องก็อาจจะยังไม่ได้ชินสนามหรือว่าชินบนเวทีใหญ่นะครับแต่ทุกวันนี้อุ๋งอิ๋งปรับตัวได้ และนะครับสร้างสรรค์ผลงานออกมาเพื่อแฟนคลับเนี่ยอย่างเต็มที่กันเลยทีเดียวนะครับอย่างที่บอกว่าเราติดตามน้องตั้งแต่วันแรกนะครับจนถึงวันนี้เรารู้เลยว่าอุ๋งอิ๋งเป็นคนแบบไหนนะครับแล้วก็เป็นคนพัฒนาตัวเองได้ตลอดเวลาจริงๆนะครับ
และแฟนคลับนะครับก็ชื่นชมครับทุกคนในความรับผิดชอบของน้องนะครับซึ่งเด็กอายุเท่านี้นะครับแต่มีความรับผิดชอบสูงมากๆบนเวทีครับทุกคนต้องบอกว่าเราติดตามน้องมาตั้งแต่ตอนที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยโอ้โห
นะครับต้องบอกว่ามีการร้องไห้บนเวทีตอนนั้นคือแบกรับความหวังของใครหลายๆคนเอาไว้นะครับด้านหน้าเวทีครับซึ่งวันนั้นถ้ายังจำเหตุการณ์ได้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยมารอน้องด้านหน้าเวทีเนี่ยโอ้โหเรือนหมื่นคนนะครับซึ่งวันนั้นอุ๋งอิ๋งไม่สบายครับน้องมีอาการเจ็บท้องนะครับแต่อุ๋งอิ๋งครับทุกคนน้องนะครับแบกความรับผิดชอบของตัวเองขึ้นไปบนเวทีครับแม้ว่าตอนนั้นเนี่ยสุขภาพไม่ได้เต็มร้อยแต่สิ่งที่พวกเราเห็นในวันนั้นคือกลายเป็นตำนานไปแล้วครับทุกคนแฟนๆช่วยกันร้องเพลงช่วยน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็เป็นห่วงใยน้องมากๆสำหรับคืนนั้นนะครับจนนำมาสู่อุ๋งอิ๋งในวันนี้นะครับทุกคนซึ่งตอนนี้น้องดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็ไม่เคยทำให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับผิดหวังสักงานนะครับใส่เต็มตลอดครับทุกคนซึ่งวันนี้เองอุ๋งอิ๋งก็จะเดินทางนะครับไปที่สาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะไปเปิดวงของพ่อโจครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าเป็นพ่อลูกคู่บุญของแท้จริงๆนะครับที่ต้องบอกว่าทำอะไรหยิบจับอะไรก็กลายเป็นเงินเป็นทองไปหมดในยุคนี้นะครับและตอนนี้อุ๋งอิ๋งถือว่าครองพื้นที่สื่อสุดๆนะครับไม่ว่าจะเคลื่อนไหวไม่ว่าจะทำอะไรสื่อทำข่าวตลอดเวลาเลยนะครับ
และพ่อกานต์ชัยครับต้องบอกว่าโดนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยตกมาตั้งแต่โอ้โหช่วงแรกๆเลยนะครับที่น้องเข้ามาอยู่ในวงเนาะด้วยความรักด้วยความสงสารอุ๋งอิ๋งนะครับพ่อกานต์ชัยเนี่ยก็ต้องบอกว่าดูแลน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงดีมากๆเลยนะครับรักเหมือนลูกแท้ๆคนหนึ่งนั่นแหละครับทุกคนถ้าทุกคนยังจำได้เนาะสมัยก่อนก็คือโอ้โห อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยบอกตัวเลขนะครับของแฟนๆเนี่ยได้ถูกกันทั่วประเทศเลยแต่อุ๋งอิ๋งนอนใต้ท้องรถนะพ่อกานต์ชัยมาปลุกเนี่ยน้องก็โอ้ทำตัวแบบว่ายังไม่รู้เรื่องไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลยครับทุกคนนี่คืออุ๋งอิ๋งครับทุกคนเนาะน้องไม่เคยตื่นเต้นกับอะไรนะครับทุกคนเราเราเห็นน้องมาตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นเด็กซื่อๆใสๆบ้านๆอยู่ครับทุกคนนะก็ต้องบอกว่านี่แหละคือพ่อกานต์ชัยครับถึงรักน้องแล้วก็ต้องบอกว่าพ่อกานต์ชัยเนี่ยเป็นคนที่ทำเพื่อน้องมากๆอีกหนึ่งคนนะครับไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์นะครับมอบมาลัยน้ำใจให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่ จิตใจไม่เคยเปลี่ยนสำหรับพ่อกานต์ชัยนะครับไม่ว่าใครจะเข้ามาออกไปเข้ามาออกไปพ่อกานต์ชัยเนี่ยก็โฟกัสลูกสาวอย่างเดียวเลยนะสำหรับการถ่ายคลิปต่างๆเนี่ยเราก็จะได้ดูช่องพ่อกานต์ชัยเนี่ยเป็นหลักๆเลยนะครับที่ได้มีการถ่ายคลิปวิดีโอทุกๆโมเมนต์ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงให้กับแฟนๆเนี่ยได้ดูกันนะครับจนตอนนี้นะครับช่องของพ่อกานต์ชัยเนี่ยโอ้โหจะทะลุ ห้าแสน ไปแล้วครับทุกคนเร็วมาก Follow คือแบบขึ้นมาแบบ พรวดพรวดเลยนะครับทุกคนเพราะว่าพ่อกานต์ชัยเนี่ยถ่ายอุ๋งอิ๋งแบบบ่อยมากอย่างที่บอกนะครับว่ายูทูบเบอร์นะครับทุกคนที่ถ่ายอุ๋งอิ๋งเนี่ยยอด sub จะขึ้นเร็วนะทุกคนเพราะว่าระบบเนี่ยค่อนข้างแรงเออแฟนคลับน้องคือทั่วประเทศจริงๆครับทุกคนแล้วก็อุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับก็ขอให้น้องเป็นที่รักของแฟนๆแบบนี้ตลอดไปนะครับแล้วก็ขอให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเป็นที่รักของ
ทุกคนในวงแบบนี้ตลอดไปนะครับ อย่างที่บอกว่าน้องนะครับก็ใช้การเดินทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คนจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งนะครับ อย่างที่บอกครับทุกคนว่านะครับตอนแรกๆเลยนะคนในวงเนี่ยอาจจะยังมองอุ๋งอิ๋งอยู่ว่ามาเร็วแล้วจะประพฤติปฏิบัติตัวยังไงใช่ไหมครับ เชื่อว่ามีหลายคนมองแบบนี้เหมือนกับอุ้มอิ้มนี่แหละ เราก็มองเหมือนกันว่าอุ๋งอิ๋งดังแล้วน้องจะเปลี่ยนไปไหมอุ๋งอิ๋งมีชื่อเสียงแล้วน้องจะเป็นยังไงนะครับ แต่ปัจจุบันนี้น้องก็ยังเป็นเหมือนเดิม น่ารักเหมือนเดิมนะครับทุกคนนี่คือสิ่งที่มัดใจแฟนคลับ เอฟ ซี แบบนี้นะครับทุกคนนะ แล้วก็วันนี้ครับอุ๋งอิ๋งน้องได้รับมาลัยทิพย์จาก เอฟ ซี แฟนคลับต้องบอกว่าเยอะมากๆนะครับ หลักแสนกันเลยทีเดียวครับ วันนี้รู้สึกว่าจะได้ประมาณ สองแสนสามหมื่น กว่าบาทนะ หรือว่าเยอะกว่านั้นนี่ยังไม่รวมที่แฟนๆเนี่ยโอนให้กับทางด้านแม่หน่อยโดยตรงด้วยนะครับ ทุกคนก็ต้องขอแสดงความดีใจกับน้องด้วย ตอนนี้น้องกำลังเดินทางนะครับไปที่บ้านแพงครับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ แล้วก็เสร็จจากนี้นะครับ อุ๋งอิ๋งเนี่ยก็จะมีไปทัวร์ประเทศญี่ปุ่นครับทุกคนนะ เพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนก็ต้องมารอติดตามกันนะครับ ว่าการ on tour ญี่ปุ่นของอุ๋งอิ๋งจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แฟนๆที่ญี่ปุ่นจะน่ารักขนาดไหนก็ต้องมารอติดตามกัน เพราะว่าตอนนี้ได้ข่าวมาว่ามีแม่ฮักพ่อฮักเนี่ยเตรียมรอเซอร์ไพรส์อยู่ที่ประเทศ Japan นะครับ ก็คือเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่นั่นแหละครับทุกคนให้กับลูกสาว แล้วก็ต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งนะ ดีใจกับน้องด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้น้องปังๆดังๆแบบนี้ตลอดไปนะครับ แล้วก็จะรอ support อุ๋งอิ๋งแบบนี้ตลอดไปสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ รักทุกคนนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับ